สวัสดีครับผม Jack สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ เราจะมาดูข้อมูลของ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงเนื้อดิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรกันนะครับผม พระพิมพ์นี้นะครับ ได้มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ได้จ้างช่างกดพิมพ์ รู้สึกว่าจะกดพิมพ์มาจำนวนประมาณ สี่หมื่น องค์นะครับ โดยขอหลวงพ่อขวัญนะครับ ให้ปลุกเสก เพราะว่าจะได้ นำพระเนี่ยไปบรรจุในโบสถ์ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ หลังจากที่ ช่างทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ฝากหลวงพ่อขวัญ ปลุกเสกถึงสามพรรษานะครับ เหตุที่มีการปลุกเสกนานถึงสามพรรษา เพราะว่าโบสถ์ที่บรรจุอะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ดังนั้นพระพิมพ์นี้นะครับ ก็โล่งเลย จากสามพรรษา ก็เลยมาถึงสี่พรรษาเลยนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อขวัญท่านก็ บอกคนให้มาให้มาตามอาจารย์ท่านนี้ให้มารับพระได้แล้ว เพราะว่า ตอนที่ ปีสี่หนึ่ง ได้มีคนมากราบไหว้นะครับ หลวงพ่อท่านก็หันหลังแล้วก็หยิบให้ พระชุดนี้นะครับ บางองค์ก็ได้ไปคนละห้าองค์บ้าง สิบองค์บ้างนะครับ พอหลังจากที่ไปรับพระจริงๆแล้วครับ เหลือพระอยู่ประมาณเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน องค์นะครับ หลังจากที่อาจารย์ท่านนี้ตอนแรกคิดว่าจะเอาไป ไปฝังบรรจุ ไว้ในโบสถ์ที่วัดพิษณุโลกใช่ไหมครับ แต่พอถึงเวลาแล้วอ่ะ ก็ได้แบ่งบางส่วนนะครับนำไปบรรจุที่ คอหงส์นะครับ ของศาลาตั้งศพ ที่วัดสามง่าม อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะพิมพ์พระนี้กันนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นพระนางพญานะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ลักษณะเป็นพิมพ์เข่าตรงนี่นะครับ เข่าตรง นี่นะครับ เป็นเนื้อดิน ส่วนด้านหลังก็จะมีตอกคำว่า รอจุดพอจุดแล้วก็ขวัญสี่หนึ่งนะครับ พระชุดนี้จากที่ผมสังเกตนะครับ เหมือนว่าจะตอกทุกองค์นะครับ นี่นะครับ รอจุดพอจุดขวัญสี่หนึ่ง ก็จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ สมัยก่อนพระพิมพ์นี้ผมก็เห็นเยอะมากนะครับในท้องตลาด แต่ช่วงหลังๆมานี้ก็แทบจะ ไม่เห็นเลยนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดทุกองค์นะครับ ดินก็จะมีออกลักษณะสีดำๆเนื่องจากเกิดการเผานะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการเผา ถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ พิมพ์คมชัด นี่นะครับ ก็จะตอกทุกองค์นะครับ สี่หนึ่ง ชัดๆ ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง แจ็ค สามง่ามด้วยนะครับผม เดี๋ยว ถ้าผมมีข้อมูลของ รุ่นอื่นพิมพ์อื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาลงในคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ